สวัสดีกันอีกครั้งนะครับกับเพื่อนๆทุกท่านนะฮะวันนี้พาย้อนหลังไปเมื่อประมาณปลายปีที่แล้วครับกับภารกิจส่งเจ้า XCMG XE215C ตัวนี้ครับไปให้ลูกค้าฮะที่หน้างานเป็นลักษณะงานถมดินนะฮะซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่2แล้วนะฮะที่ลูกค้าสั่งไปครับนะฮะก็ใช้งานดีนะฮะ
ต้องปักหลักไปเลยอ่ะ
วันนี้จะพามาดูเรื่องของการดูแลนะฮะเรื่อง after service ครับเมื่อถึงเวลานะฮะโทรเรียกเราอย่างเดียวเลยครับจะไปบริการให้หน้างานฮะวันนี้เป็นรอบ PM 3,000 ชั่วโมงนะครับนะฮะวันนี้เราจะมาดูกันว่า PM 3,000 ชั่วโมงเนี่ยทำอะไรกันบ้างนะฮะครับทีมงานช่างพร้อมของเรานะฮะก็ พานะฮะอุปกรณ์ทุกอย่างที่จำเป็นต้องใช้ ไปที่หน้างานท่านเลยนะไม่ว่าหน้างานอยู่จังหวัดไหนนะฮะบอกเราได้นะฮะไปบริการให้ฟรีเลยนะฮะ ทั่วประเทศนะครับ ตัวนี้นะก็เป็นเครื่องยนต์ Isuzu นะฮะนะครับรอบ 3,000 ชั่วโมงเนี่ยก็ถือว่าเป็นรอบใหญ่เพราะว่าทำหลายอย่างนะฮะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะฮะเปลี่ยนกรองเครื่องกรองดักน้ำนะฮะแล้วก็เปลี่ยนกรองไพลอตนะครับแล้วก็เปลี่ยน ตัว ไส้กรองนะฮะไส้กรองนะฮะเปลี่ยนน้ำมันตัวเดินด้วยนะฮะนี้น้ำมันตัวเดินนะฮะ นะครับส่วนตัวไส้กรองเนี่ย แล้วเราก็มีการเติมน้ำมันสวิงด้วยนะฮะ ครับส่วนตัวไส้กรองเนี่ยก็ตัวนี้เป็นกรองแอร์นะฮะตัวในตัวนอกนะครับ แล้วก็จะเป็นกรองอากาศเครื่องนะฮะตัวในตัวนอกนะฮะซึ่งทั้งหมดเนี่ยนะฮะทีมงานช่างพร้อมของเรานะไปบริการให้ฟรีถึงหน้างานนะฮะและที่สำคัญนะฮะออกรถกับ XCMG by ChinaMachine วันนี้นะฮะให้บริการ PM ฟรีสูงสุดถึง 10,000 ชั่วโมงเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องความเชื่อมั่นนะฮะเรื่องความมั่นใจนะฮะหายห่วงครับเรื่องการใช้เครื่องจักรเป็นของท่านนะฮะส่วนเรื่องการบริการเป็นของเราครับ ฝากภาพมาให้ดูกันนะฮะ นะครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ